ถ้าวันนี้เราคิดกันเล่นๆนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ย ตกไปอยู่ในมือนายทุนเป็นส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกวันนี้ที่ดินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในมือนายทุนแล้วนะครับ แต่ในอนาคตถ้าหากว่าที่ดินเพื่อการเกษตรหรือที่ดินของพี่น้องเกษตรกรนี่ตกอยู่ในมือนายทุนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องแรกที่เราต้องเจอคือว่าการสูญเสียสิทธิในการควบคุมทรัพยากร ท่านใดที่ทำไร่มันสำปะหลัง ท่านใดที่ปลูกข้าวปลูกอ้อย ปลูกข้าวโพด ในส่วนนี้ก็จะสูญเสียสิทธิในการที่จะปลูกสิทธิในการที่จะควบคุมสิทธิยังไง สิทธิอย่างแรกก็คือในส่วนของการเลือกพืชพันธุ์ที่จะปลูก เช่นในการเลือกข้าว เลือกข้าวโพด เลือก สายพันธุ์มันสำปะหลัง หรือว่า เลือกพันธุ์อ้อยก็ตามนะครับ ถ้าที่ดินเป็นของนายทุนเนี่ยเกษตรกรก็ต้องเช่า พอเช่าแล้วนายทุนก็ต้องหาประโยชน์จากพี่น้องเกษตรกร โดย หนึ่ง ขายปุ๋ย สอง ขายเมล็ดพันธุ์ สาม เป็นค่าเช่า นายทุนจะได้ สองต่อ สาม ต่อเลยในอนาคตนะครับ ถ้าสมมติว่าที่ดินเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายว่านายทุนสามารถที่จะครอบครองได้ ซึ่งปัจจุบันนี้มีกฎหมายส่วนหนึ่งที่ยังเหลือไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ดังนั้นในการสูญเสียสิทธิในการควบคุมทรัพยากร เกษตรกรจะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับการใช้ที่ดินเลยครับ ถ้าสมมุติว่าไปเช่าจะปลูกนั่นปลูกนี่ ถ้าเขาบอกว่าคุณจะต้องปลูกอย่างที่ผมต้องการ เพราะว่าผมต้องการทำสิ่งนี้ส่งโรงงาน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เกษตรกรจะไม่มีอำนาจในการที่จะไปชี้ได้เลยว่าผมจะปลูกนั่น ฉันจะปลูกนี่ แต่นายทุนจะเป็นคนชี้แทน คล้ายๆกับเกษตรพันธสัญญาปัจจุบันนี้ เช่นถ้าประชาชนอยากปลูกข้าวโพด ก็จะต้องมีการซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัท เพราะถ้าหากว่า ไม่มีการซื้อเมล็ดพันธุ์จากบริษัท บริษัทก็จะไม่รับซื้อ อันนี้เป็นการสูญเสียสิทธิอย่างหนึ่งในการควบคุมทรัพยากรของเรานะครับ โดยเกษตรกรนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือว่า ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของนายทุน เช่น เกษตรกรนั้นจะต้องมีการเช่าที่ดินในราคาสูง อันนี้เราต้องเจออยู่แล้วหลายพื้นที่ปัจจุบันนี้ก็เจอ สอง ก็คือผลิตตามคำสั่งของนายทุนเท่านั้น อย่างที่ผมพูดไปว่านายทุนจะมาในรูปแบบนี้ แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่เจอนะครับ ถึงเจอก็น้อย แต่ในอนาคตถ้าสมมติว่านายทุนเข้ามาครอบครองที่ดินเพื่อการเกษตรมากขึ้น มันจะเป็นปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นครับ อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ มีให้เห็นแล้วในบางพื้นที่ เช่น มีการขายไร่ขายนา แต่สุดท้ายก็ไปเช่าที่เขาทำนา และเช่าในราคาแพงด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ ดังนั้นในการสูญเสียที่ดินให้กับนายทุนเนี่ย มันจะเกิดปัญหาแบบนี้ในอนาคต อันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับ ต่อมาในเรื่องที่สองก็คือ ในเรื่องของรายได้และก็ความมั่นคงในชีวิต มันจะลดลงทันทีนะครับ ถามว่าทำไมถึงลดลง การไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นของตัวเองนั้นทำให้เกษตรกร จะกลายเป็นเพียงแรงงานสำหรับนายทุน ซึ่งนายทุนนั้นก็ต้องการแบบนี้มานานแล้ว เพียงแค่ว่าในประเทศไทยนั้นมันมีกฎหมายคุ้มครองสำหรับที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งจะมีการตั้งโรงงานไม่ได้ ทำอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากทำเกษตรกรรม โดยคนรวยนั้นเขาไม่ทำเกษตร เขาทำอุตสาหกรรม เขาค้าขาย เขาทำเกี่ยวกับโรงแรม เขาก็เลยไม่ซื้อ หรือว่าถ้าซื้อก็ซื้อเพียงแค่เป็นที่ดินว่างเปล่า แล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรเช่า ดังนั้นเมื่อพี่น้องเกษตรกรไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง รายได้ก็จะมีความไม่แน่นอน แล้วก็ขาดหลักประกันในชีวิต เอาง่ายว่าเราจะวางแผนเองไม่ได้เลยนะครับว่าพืชก็จะต้องมีการปลูกตามที่นายทุนต้องการ ทำให้เราไม่รู้เลยว่ารายได้ในอนาคตของเรานั้นจะมีมากน้อยแค่ไหน เพราะนายทุนถ้าบอกว่าซื้อขนาดนี้ตอนที่มีการบอกให้มีการทำเนี่ย สมมุติว่าในช่วงแรกบอกให้เกษตรกรบอกว่าต้องการให้คุณปลูกอย่างง้นอย่างนี้ พอปลูกแล้ว การรับซื้อมันจะมีราคาต่ำ เราก็จะเป็นต้องขายเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราไม่มีที่ขาย อันนี้เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังพอถูไถไปได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา แต่ในอนาคตถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นเนี่ย ในส่วนของรายได้และก็ความมั่นคงของชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนั้น เราจะคาดการณ์ไม่ได้เลยนะครับว่าเราจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าการปลูกทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับนายทุนว่าเขาจะสั่งให้เราปลูกอะไร แล้วเราจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่านายทุนจะซื้อเราเท่าไหร่ ตกลงครั้งแรกอาจจะบอกว่าซื้อเท่านี้เท่านี้ แต่พอผลผลิตเริ่มออก ก็มีการซื้ออีกราคาหนึ่ง อันนี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรไม่สามารถที่จะคาดการณ์รายได้ที่จะเกิดขึ้นเลย มันก็กลายเป็นว่ารายได้และก็ความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องเกษตรกรนั้นลดลงนั่นเอง ต่อมาในเรื่องที่สามก็คือ ถ้าหากว่าที่ดินเหล่านี้อยู่ในมือในทุนจำนวนมากเนี่ย ก็เสี่ยงต่อการที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบ ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ถูกนายทุนหรือว่าคนมีเงินเอารัดเอาเปรียบอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะราคาข้าวราคามันสำปะหลังปีนี้ก็เห็นอยู่ว่ามันราคาตกต่ำ แต่คนที่ได้ประโยชน์จากราคาตกต่ำมันก็มีก็คือในส่วนของพ่อค้าคนกลางนั่นเอง ดังนั้นในเรื่องของการสูญเสียที่ดินเนี่ย ถ้าสมมติว่าที่ดินดังกล่าวนี้มันอยู่ในมือในทุนเยอะขึ้นเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการที่พี่น้องเกษตรกรจะถูกเอารัดเอาเปรียบ อย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็มีให้เห็นแล้วนะครับ เอารัดเอาเปรียบแบบไหน เช่น นายทุนจะมีการกำหนดค่าเช่าที่สูงขึ้น สูงเท่าไหร่ ถ้าพี่น้องเกษตรกรอยากทำแล้วอยากมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนี่ก็ต้องทำ อันนี้เป็นสิ่งที่ในอนาคตถ้าหากว่าที่ดินอยู่ในมือในทุนเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เกษตรกรไม่มีทางเลี่ยงเลย แล้วอย่างที่สองคือว่าการถูกเอารัดเอาเปรียบจากการซื้อผลผลิตในราคาที่ต่ำ ในเรื่องนี้ในเมื่อพี่น้องเกษตรกรไม่สามารถที่จะกำหนดราคาซื้อขายเองได้ ผลผลิตก็ต้องผลิตตามที่นายทุนบอก ตามที่ผู้ให้เช่าที่บอก เรื่องราคาก็จึงเป็นสิ่งที่เราต้องถูกกดดันอีกต่อหนึ่งครับว่า นายทุนอยากได้ราคาที่ถูกเพื่อขายในราคาที่แพง แต่เกษตรกรนั้นน้ำตาตกในสำหรับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ทำให้เกษตรกรตกอยู่ในภาวะจำยอมแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย ดังนั้นความเสียหายเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น ความมั่นคงในชีวิตแล้วก็การถูกเอารัดเอาเปรียบนั้น ถ้าหากว่าที่ดินของเกษตรกรอยู่ในมือนายทุนเยอะๆในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นเกษตรกรก็ต้องคิดให้ดีว่าท่านจะขายที่ดินหรือจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน และทำมาหากินต่อไปในอนาคต ต่อมาในเรื่องที่สี่ครับ ก็คือผลกระทบจากโครงสร้างของสังคมชนบทสังคมเกษตรกรรม ซึ่งในเรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อลูกต่อหลานของเราในอนาคตเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่า ความไม่เท่าเทียมในการถือครองที่ดิน อย่างเช่นปัจจุบันนี้มันก็มีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าโดยเฉลี่ยแล้วนายทุนก็ถือครองที่ดินเยอะพอสมควร คนไหนมีเงินคนไหนรวย ก็ถือครองที่ดินจำนวนเยอะมากขึ้น ความไม่เท่าเทียมในการถือครองที่ดิน แล้วก็การสร้างช่องว่างทางเศรษฐกิจและสังคมนั้นทำให้เกิดการอพยพแรงงาน สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าถ้าหากว่าเราไม่มีที่ดินให้ลูกให้หลานทำแล้วเนี่ย ลูกหลานก็จะเป็นต้องอพยพตัวเองนั้นไปขายแรงงานในพื้นที่เมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานคร เมืองอุตสาหกรรมชลบุรีระยอง หรือว่าเมืองที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่เมืองที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ดังนั้นโครงสร้างของสังคมชนบทก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นปัจจุบันนี้ หลายหมู่บ้านก็สังเกตเห็นแล้วนะครับว่าลูกหลานนั้นไม่อยู่บ้านมีแต่คนแก่อยู่บ้าน การทำการเกษตรก็ไม่ค่อยจะมีแล้ว ทำไมไม่ค่อยจะมีครับ เพราะว่าแรงงานนั้นขาดแคลนลูกหลานก็ไปอยู่เมืองใหญ่หมด ถึงแม้ว่าที่ดินเกษตรกรรมบางคนก็มีไว้แต่ไม่มาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เหลือก็คือว่า สามารถที่จะทำการเกษตรเพียงแค่จุนเจือครอบครัวหรือว่าเพียงแค่เอาชีวิตรอดเท่านั้น แต่ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรในลักษณะที่สร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนในอดีต ดังนั้นอยู่แล้วก็ไม่คุ้มค่า ลูกหลานจึงไม่อยู่ แล้วก็ไปทำงานในเมืองใหญ่เมืองอุตสาหกรรมกันหมด ดังนั้นจึงทำให้สังคมชนบทสังคมเกษตรกรรม มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วในอนาคตนะครับ อาจนำไปสู่การล่มสลายของชุมชนเกษตรกรรมในระยะยาวก็เป็นได้ เพราะในหลายสังคมปัจจุบันนี้ในพื้นที่ที่ใกล้ความเจริญ เช่นเมืองอุตสาหกรรมเมืองท่องเที่ยวเหล่านี้ สังคมในชุมชนนั้นปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสังคมเมืองหรือว่าสังคมที่มีความเร่งรีบไปแล้ว สังคมเกษตรกรรมนั้นก็หายไปแล้ว สำหรับปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นในอนาคตหากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมอยู่ในมือนายทุนเยอะๆเนี่ย ปัญหานี้จะเกิดขึ้นทันที สำหรับในปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรอาจจะมองไม่เห็นนะครับว่ามันจะมีปัญหายังไง ถ้าเราขายที่แล้วเหลือที่ไว้ส่วนหนึ่ง บางคนอาจจะมีที่เป็นร้อยไร่สองร้อยไร่ แบ่งขายสิบยี่สิบไร่ก็คงไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับ แต่ว่าท่านใดที่มีเพียงแค่สิบยี่สิบไร่ห้าไร่ ไม่เกินสิบไร่แบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าขายแล้วเนี่ย หนึ่ง อาชีพเกษตรกรรมก็จะหายไปด้วย สอง เราจะกลายเป็นลูกจ้าง สาม เราจะถูกเอารัดเอาเปรียบ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ เราก็จำเป็นต้องอพยพไปขายแรงหรือว่าไปหาทำงานในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ ชลบุรี ระยอง หรือพื้นที่ที่มีความเจริญ ทำให้สังคมในชนบทนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไป เป็นสังคมเมืองมากขึ้น หรือว่าเป็นสังคมที่ไม่มีแรงงานขาดแคลนแรงงาน ทำให้หมู่บ้านนั้นหรือว่าในพื้นที่นั้นเกิดภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ดังนั้นในเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังครับว่าท่านใดที่มุมมองอีกแบบนึงก็อาจจะมีการคิดอีกแบบนึง แต่ในอนาคตถ้าสมมติว่าที่ดินอยู่ในมือนายทุนแล้ว ผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรมากพอสมควรครับ